สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Stallion นะครับผม Bobber นะครับ 170i นะครับผมใครหาอยู่นะครับ คันนี้สวยจัด หล่อๆเลยนะครับผมแต่งมาให้แล้วนะฮะ นานๆมาทีนะครับ สวยมากนะครับ Stallion Bobber 170 นะครับผมมีท่อแต่ง M4 1 ใบนะครับ ยางฟันเลื่อยนะครับผมเดิมๆเครื่องยนต์ดีมากนะครับ พร้อมใช้งานนะ ป้าย Stallion ด้านหน้าอยู่ครบนะครับ ชุดสีสวยนะครับ อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างตามการใช้งานนะ ดูเลขไมล์นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ 14,000 โลนะครับ รุ่นนี้จะเป็นระบบหัวฉีดแล้วนะครับผม โดยรวมสวยมากคันนี้นะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 38,900 บาทนะมีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจก็ติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรมาด้านบนได้เลยครับ